มาแล้วครับรีโว่2คันไฮลักแชมป์1คันรถตู้1คัน ไฮลักแชมป์จัดชุดใหญ่ครับ อันนี้คันรีโว่นะครับ คันรีโว่ก็จัด โช้คแกน20 มิลเลยแล้วก็เสริมแหนบข้างละ5แผ่น จัดไปครับ ส่วนคันนี้ก็มาเปลี่ยนโช้คครับ คันไฮลักแชมป์ จัดชุดโช้คไฟ เสริมแหนบ20 มิล ตามนี้เลยครับสวยๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ